สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ครูนิกกี้จะมาเล่านิทานให้ฟัง เรื่องสามหนูน้อยจอมซนผจญภัย มาฟังกันเลยค่ะ ณ ป่าแห่งหนึ่งที่กว้างใหญ่ มีครอบครัวหนูที่น่ารักครอบครัวใหญ่ครอบครัวหนึ่ง มีพ่อหนูแม่หนูและลูกหนูน่ารักจำนวน3ตัว หนูน้อยน่ารักทั้ง3ตัว พวกเขาเป็นพี่น้องที่ดีที่สุด และพวกเขาชอบที่จะเล่นด้วยกัน แต่พวกเขาก็มีนิสัยที่ไม่ดีเช่นกัน พวกเขาไม่ชอบที่จะเชื่อฟังพ่อแม่ ก่อนที่พ่อแม่จะออกไปทำงาน พ่อแม่ก็จะอบรมสั่งสอนอยู่เสมอว่า ลูกๆอย่าออกไปวิ่งซุกซนที่ไหนไกลๆ เพราะว่ามันจะเกิดอันตราย หนูน้อยทั้ง3ตัวก็รับฟังเป็นอย่างดี วันต่อมาหนูน้อยก็บอกพ่อหนูและแม่หนูว่า พวกลูกหนูจะออกไปวิ่งเล่นแถวแม่น้ำ พ่อหนูก็บอกกับลูกๆว่า อย่าลงไปเล่นน้ำนะลูกจ๋า เดี๋ยวจะจมน้ำตายเอา พวกลูกหนูก็รับปากแต่ก็ยังไปลงเล่นน้ำอยู่ดี หนูน้อยตัวที่3ยังไม่แข็งแรงพอ ว่ายน้ำยังไม่เก่ง เกือบจะจมน้ำตาย พวกหนูอีก2ตัวก็ไม่สามารถช่วยอะไรได้ ดีที่มีแม่เป็ดว่ายน้ำมาพอดี เลยช่วยลูกหนูไว้ได้ทัน แม่เป็ดก็เลยพาลูกหนูกลับมาส่งที่บ้าน พร้อมกับบอกว่าพวกหนูน้อยต้องระวังตัวให้มากกว่านี้ พวกหนูน้อยขอบคุณแม่เป็ดที่ได้ช่วยเหลือเอาไว้ พอวันรุ่งขึ้นหนูน้อยทั้ง3ตัวก็ยังไม่ยอมหยุดซุกซน พวกเขาบอกพ่อกับแม่ว่าจะไปเที่ยวในป่า แม่ก็เป็นห่วงจึงไม่อยากให้ไป เพราะจะเกิดอันตราย แต่ก็ห้ามความซุกซนความสงสัยของหนูน้อยทั้ง3ตัวไว้ไม่ได้ พอถึงเวลาพวกหนูน้อย3ตัวก็ออกไปวิ่งเล่นอยู่ในป่า และไปเจอถ้ำแห่งหนึ่ง พวกเขาเกิดความสงสัยจึงตัดสินใจเข้าไป ในถ้ำนั้นมืดมิดและน่ากลัว แต่หนูน้อยเหล่านั้นก็ไม่สนใจ พวกเขาเดินสำรวจไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ จนกระทั่งมาถึงห้องขนาดใหญ่ กลางห้องมีสัตว์ประหลาดตัวใหญ่ มีลำตัวยาวมาก สัตว์ประหลาดกำลังหลับอยู่ พวกหนูน้อยตกใจและหวาดกลัว พวกเขาอยากจะวิ่งหนี แต่ก็กลัวเกินกว่าจะขยับตัวได้ ทันใดนั้นสัตว์ประหลาดก็ตื่นขึ้นมา มันเห็นหนูน้อยทั้ง3ตัว และเริ่มเลื้อยไล่ตามพวกเขามา หนูน้อยทั้ง3ตัววิ่งให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ แต่เจ้างูนั้นก็เร็วกว่า ในขณะที่มันกำลังจะจับพวกลูกหนูกินเป็นอาหาร ก็มีเสียงหนึ่งพูดขึ้นว่า หยุด หยุดเดี๋ยวนี้นะเจ้างู เด็กๆหันกลับมาและเห็นแม่ไก่ยืนอยู่ที่ประตูถ้ำ เจ้าจะทำอะไรกับหนูน้อยพวกนี้ แม่ไก่ถามเจ้างู เจ้างูใหญ่บอกว่า พวกมันเข้ามาในถ้ำของฉันโดยไม่ได้รับอนุญาต แล้วแม่ไก่ก็พูดว่า นั่นไม่ใช่เหตุผลที่จะจับพวกเขากินเป็นอาหาร ใครๆก็ทำผิดพลาดกันได้ หนูน้อยทั้งสามตัวพวกนี้ก็แค่ซุกซนและเรียนรู้ ถ้าเจ้าจะจับพวกหนูน้อยกินเป็นอาหาร เจ้าจะต้องเจ็บตัวแน่นอน แม่ไก่พูดเสียงดัง งูใหญ่ก็กลัวที่จะโดนแม่ไก่จิกและทำร้าย มันจึงเลื้อยหนีเข้าไปในถ้ำเหมือนเดิม หนูน้อยทั้งสามตัวรู้สึกขอบคุณแม่ไก่ที่ช่วยชีวิตพวกเขาไว้ พวกเขาได้รับบทเรียนที่ล้ำค่า และไม่เคยคิดที่จะฝ่าฝืนคำเตือนของพ่อแม่และผู้ใหญ่อีกเลย นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า การเชื่อฟังและเคารพพ่อแม่เป็นสิ่งสำคัญ หากคุณไม่ยอมเชื่อฟัง คุณอาจจะเจอปัญหาหรือเกิดอันตรายกับตัวคุณได้ เหมือนหนูน้อยทั้งสามตัวนี้ เป็นอย่างไรบ้างคะเด็กๆ หากชอบก็กดไลค์ หากใช่ก็กดแชร์ เจอกันในเรื่องต่อไป หลับฝันดีมีความสุขจ้า